สวัสดีค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ เรามาพบกันในคำคล้องจองพยัญชนะไทย คอเอ๋ยคอคนกันนะคะ Teacher นะคะจะท่องคำคล้องจองคอเอ๋ยคอคนให้เด็กๆได้ฟังก่อน แล้วรอบต่อไปเราจะมาท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะ คอเอ๋ยคอคน อย่าเล่นซุกซน ห้อยโหนหวาดเสียว ลัดเลาะลดเลี้ยว เที่ยวเกเรเอย ต่อไปให้เด็กๆท่องตาม Teacher นะคะ คอเอ๋ยคอคน อย่าเล่นซุกซน ห้อยโหนหวาดเสียว ลัดเลาะลดเลี้ยว เที่ยวเกเรเอย ต่อไปเรามาท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะ คอเอ๋ยคอคน อย่าเล่นซุกซน ห้อยโหนหวาดเสียว ลัดเลาะลดเลี้ยว เที่ยวเกเรเอย โอ้โห เด็กๆเก่งมากๆเลย ไว้เราเจอกันใหม่ในคำคล้องจองพยัญชนะไทย คอระฆังกันนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ